สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง จัดครม.เพื่อพ่อวงเล็บแมวเพื่อไทยแพ้แต่ชั่วคราว สนธิให้ฉายาเศรษฐาหนึ่งครม.เพื่อพ่อโดยพรรคเพื่อไทยต้องยอมยกเก้าอี้กระทรวงสำคัญให้พรรคร่วมที่เป็นขั้วอำนาจเก่าเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้ และกุมสภาพกระทรวงยุติธรรมเอาไว้เพื่อช่วยทักษิณเรื่องอิสรภาพและความเป็นอยู่ ต้องถือว่าพรรคเพื่อไทยแพ้เพราะเสียทั้งมหาดไทยพลังงานเกษตรแต่น่าจะชั่วคราวเป็นรัฐบาลสักระยะน่าจะปรับครม.ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กในวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้กล่าวถึงการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีว่า ในภาพรวมจะเห็นได้ว่านายทักษิณชินวัตรได้วางหมากล้อมนายเศรษฐาไว้หมดแล้วโดยการวางคนใกล้ชิดของตัวเองอย่างเช่นนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชที่จะมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งนี่คือด่านที่จะคุมเกมเรื่องที่จะเข้าสู่ครม.เรื่องไหนที่นายทักษิณไม่อยากให้เข้าครม.หรืออยากเร่งให้เข้าครม.นายแพทย์พรหมินทร์ก็จะเป็นคนดำเนินการ หรือคนอย่างผู้กำกับหนุ่ย พันตำรวจเอกวิทัญญูวิทยพโลไทย ซึ่งเคยติดตามนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์มาโดยตลอด และมีความซื่อสัตย์อย่างมาก แม้กระทั่งนางสาวยิ่งลักษณ์หนีไปแล้วก็ยังไปเฝ้าบ้านให้อยู่ระยะหนึ่ง คนพวกนี้พร้อมจะรับใช้นายทักษิณแบบสุดลิ่มทิ่มประตู นายสนธิกล่าวว่า มีข้อสังเกตเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีชุดนี้ซึ่งขอตั้งฉายาว่าครม.เพื่อพ่อ ซึ่งรัฐมนตรีสามสิบห้าคนการจัดสรรก็เป็นไปตามคณิตศาสตร์ทางการเมืองตามโควต้าเก้าอี้สสคือเก้าต่อสิบสสต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี ข้อสังเกตที่หนึ่ง ภาพการจับมือระหว่างนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนเก่านั้น เป็นตัวแทนระหว่างสองขั้วคือพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติและสมาชิกวุฒิสภาอีกร้อยกว่าเสียงที่โหวตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้นายเศรษฐาขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแบบผ่านฉลุยด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงจากสมาชิกรัฐสภาเกินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงที่ต้องการเป็นร้อยเสียง การลงคะแนนแบบนี้เป็นการต่อรองระหว่างพรรคเพื่อไทยที่มีนายทักษิณชินวัตรเป็นหัวเรือ และฝั่งกลุ่มอำนาจเก่าคือพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นให้รวมไทยสร้างชาติได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีสำคัญสำคัญคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นโควต้ากลุ่มทุนพลังงานของพรรครวมไทยสร้างชาติและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ปัญหาก็คือ ถ้านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีพลังงานซึ่งนายพีรพันธ์นั้นเป็นนักกฎหมายเป็นอดีตผู้พิพากษาและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาก่อน แต่มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานก็จะมีปัญหาในการดำเนินนโยบายปฏิรูปพลังงานเรื่องลดค่าไฟฟ้าลดค่าน้ำมันปฏิรูปพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทางเลือกต่างๆอย่างแน่นอน นโยบายพลังงานพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงเอาไว้คือ ลดราคาน้ำมันไฟฟ้าแก๊สทันที คือจะปรับลดราคาพลังงานน้ำมันไฟฟ้าและแก๊สทันทีเพื่อลดภาระในการเข้าถึงแหล่งพลังงานในชีวิตประจำวันให้ประชาชน เร่งเจรจาพื้นที่ทับซ้อนเพื่อเพิ่มแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีราคาถูกและสามารถสร้างรายได้ให้ภาครัฐจากค่าภาคหลวง สนับสนุนพลังงานสะอาดและพลังงานทางเลือกเพื่อลดการพึ่งพิงพลังงานแบบดั้งเดิมเพิ่มความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่นายพีรพันธ์นั้นก็มาจากพรรคที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนพลังงาน ดังนั้นหากนายพีรพันธ์นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานจริง ราคาพลังงานก็จะยังมีแนวโน้มที่มีราคาแพงต่อไป หรือหากจะมีการลดราคาก็จะไม่มีการปรับโครงสร้างทางพลังงานแต่อาจจะลดได้ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะว่าหากลดนานจะกระทบต่อภาษีของรัฐและรวมถึงการเปิดเสรีและการปฏิรูปด้านพลังงานต่างๆเพื่อเอื้อให้กับประชาชนก็น่าจะมีอุปสรรคต่อไป ยกเว้นว่านายพีรพันธ์มีความคิดจากฝากผลงานเพื่อยกระดับเป็นผู้นำทางการเมืองคนใหม่ หากยอมหักกับกลุ่มทุนพลังงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน ข้อสังเกตที่สอง ภูมิใจไทยที่เดิมครองกระทรวงคมนาคมอยู่และประสงค์จะได้กระทรวงนี้ต้องต่อรองแลกเพราะกระทรวงคมนาคมมีโครงการเมกะโปรเจกต์จำนวนมาก หลายโครงการที่มีผู้รับเหมาแล้วที่เหลือก็เดินหน้า แต่พอนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเข้ามาคุมกระทรวงคมนาคม ก็อาจจะมีการทบทวนโครงการแล้วเรียกผู้รับเหมามาคุยใหม่ซึ่งนายสุริยะนั้นมีความชำนาญว่าจะจัดการอย่างไรกับโครงการที่อนุมัติไปแล้ว ถือเป็นทักษะส่วนตัวที่ไม่มีใครเลียนแบบนายสุริยะได้ คำถามคือ ทำไมนายสุริยะซึ่งเพิ่งย้ายขั้วมาจากพรรคพลังประชารัฐแถมไม่ได้มีสสในมุ้งมากมายจึงมีบทบาทมากจนได้นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็น่าเป็นไปได้ว่า เป็นดีลระหว่างหลานนายสุริยะก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับนายทักษิณชินวัตร ซึ่งเพิ่งบินไปพบกันเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ฮ่องกง สังเกตไหมว่า เรื่องของนายทักษิณที่บินกลับเมืองไทยแล้วพอเข้าคุกกลับได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆจนคนตำหนิติเตียนว่าเป็น วี วี ไอ พี ทำตัวเป็นนักโทษเทวดาทั้งๆที่เรื่องนี้ถือว่าเหลื่อมล้ำชัดเจนและทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวอย่างมาก แต่พรรคก้าวไกลที่อ้างว่าต่อสู้เรื่องความเหลื่อมล้ำ ปรากฏว่าตัวจี๊ดของพรรคก้าวไกลทุกคนกลับไม่พูดสักคำ ช่อไม่พูดวิโรจน์ไม่พูดรังสิมันต์โรมไม่พูดเจี๊ยบอมรัตน์ที่ปากเก่งทุกเรื่องก็ไม่พูดพูดแต่เรื่องเศรษฐา แสดงว่าเป็นไปได้อย่างสูงที่นายธนาธรบินไปฮ่องกงรอบที่แล้วนายทักษิณได้คุยกันกับนายธนาธรเรียบร้อยแล้วว่า เมื่อเขากลับมาไม่ให้พรรคก้าวไกลโจมตีเขาเรื่องอภิสิทธิ์พวกนี้เพื่อแลกกับการเอานายสุริยะอาของนายธนาธรที่เพิ่งข้ามห้วยมาจากพรรคพลังประชารัฐไปนั่งกระทรวงคมนาคมซึ่งทุกคนตะลึงกันหมดไม่คิดว่านายสุริยะจะได้นั่งกระทรวงคมนาคมอย่างดีที่สุดก็น่าจะเป็นอุตสาหกรรม สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุทินอยู่พลังประชารัฐย้ายขั้วมาไม่นานแถมจำนวนสสที่ย้ายมาไม่ได้มีนัยสำคัญแต่ได้นั่งคมนาคม ส่วนของนายสมศักดิ์เนื่องจากตำแหน่งหมดแล้วก็เลยนั่งรองนายก แต่เป็นที่รับทราบและรับรู้กันมานานแล้วว่าทั้งสองคนไปไหนไปด้วยและทำมาหากินด้วยกันมาตลอด ถ้านายสุริยะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสมศักดิ์ก็เปรียบเสมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเงานั่นเอง ข้อสังเกตที่สาม จากข้อสังเกตที่สองนี้เอง จึงอธิบายได้ว่า พรรคเพื่อไทยต้องยอมยกกระทรวงมหาดไทยให้พรรคภูมิใจไทย ทั้งที่ได้วางตัวนายภูมิธรรมเวชยชัยเอาไว้แล้ว แต่ต้องกระชากคืนจากคนของพรรคตัวเองเอาไปให้ภูมิใจไทยเพื่อทดแทนการที่ภูมิใจไทยไม่สามารถกลับไปคุมกระทรวงคมนาคมได้ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็มีความสำคัญมากด้านการปกครองด้านมวลชนและมีความสำคัญยิ่งกับการจัดการเรื่องฐานเสียงแต่ต้องยกให้พรรคภูมิใจไทยโดยนอกจากนายอนุทินชาญวีรกูลจะได้นั่งควบตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นของภูมิใจไทย กระทรวงมหาดไทยเป็นอีกกระทรวงที่มีงบประมาณมากเงินที่ลงท้องถิ่นก็มีจำนวนมาก มิหนำซ้ำมหาดไทยยังกุมเรื่องกฎหมายหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงไฟฟ้าขยะหรือนโยบายพลังงานบางอย่าง ถ้าไม่ได้รับไฟเขียวจากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานก็เดินหน้าต่อไม่ได้ ทั้งนี้โรงไฟฟ้าขยะถือเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ซ่อนอยู่ไม่นับการกุมสภาพการเมืองท้องถิ่นอบต.อบจ.ทั่วประเทศคุมตรงนี้ก็เท่ากับคุมการเมือง แต่เรื่องนี้ถ้าภูมิใจไทยรู้คิดว่าเพื่อไทยไม่รู้หรือ ดังนั้นโอกาสปรับครม.หลังจากนี้ก็มีเช่นกันและภูมิใจไทยอาจจะต้องหลุดออกไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่านายทักษิณมีความสุขสบายดีอยู่หรือไม่ก็จะออกฤทธิ์อาละวาดได้ ข้อสังเกตที่สี่ ท็อปวราวุฒิ Silapachai พรรคชาติไทยพัฒนา หลังจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกยึดไปให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็โดนลดระดับมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม ทั้งทั้งที่จากความรู้ความสามารถคุณวุฒิวัยวุฒิแล้ว ท็อปวราวุธเหมาะจะนั่งกระทรวงต่างประเทศ แต่อย่างว่า เรื่องการเมืองเรื่องตัวเลขเก้าอี้สสของพรรคชาติไทยพัฒนาที่มีแค่สิบที่นั่ง การได้นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหนึ่งก็ถือว่าดีแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เคยอธิบายเรื่องคณิตศาสตร์การเมืองให้ฟังไปแล้ว การที่รัฐบาลบวกให้มีเสียงสสสามร้อยสิบสี่เสียงแปลว่าถึงที่สุดแล้ว ถ้าพรรคเพื่อไทยจะอาละวาดก็สามารถตัดออกได้สามพรรคเลยหรือตัดพรรคใดพรรคหนึ่งออกโดยที่ไม่กระทบต่อการจัดตั้งรัฐบาลเพราะขอให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงก็พอ เช่น สามารถตัดพลังประชารัฐออกได้เลยสี่สิบที่นั่ง หรือว่าจะตัดรวมไทยสร้างชาติออกก็ได้ถ้าคุณโวยวายมากสามสิบหกที่นั่ง หรือชาติไทยพัฒนายิ่งแล้วไปใหญ่สิบที่นั่ง ส่วนของภูมิใจไทยมีอำนาจต่อรองสูงกว่าเพราะมีเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่ง ถ้าจะตัดก็ต้องเอาประชาธิปัตย์มาแทนเท่านั้นงูเห่าสิบหกเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่โหวตเห็นชอบนายกก็คงกระสันอยากมาร่วมรัฐบาลแต่ก็ยากเพราะต้องเป็นมติพรรคต้องถูกขับออกถ้าออกมาเฉยๆก็จะสิ้นสภาพสสเพราะไม่สังกัดพรรคการเมือง ซึ่งพรรคก็คงไม่ยอมขับออกเพื่อให้ผูกโยงเป็นฝ่ายค้านไปด้วยกัน ดังนั้นสิบหกคนนี้ต้องหาทางดิ้นอาจจะออกมาในรูปลงมติขับตัวเองออกจากพรรคก็เป็นได้หรือในทางตรงกันข้ามก็คือการขับผู้อาวุโสของพรรคแทนเช่นนายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายบัญญัติบรรทัดฐานเพราะเสียงของกลุ่มสิบหกคุมเสียงข้างมากในสสและกรรมการบริหารพรรค ประชาธิปัตย์ถ้าเขาออกมาได้ก็ต้องหาที่สังกัดใหม่ ที่เดียวที่ไปได้ก็คือภูมิใจไทย ถ้า สิบหก สสพรรคประชาธิปัตย์ออกไปอยู่พรรคภูมิใจไทยซึ่งมี เจ็ดสิบเอ็ด เสียง จะทำให้ภูมิใจไทยมีสสมากถึง แปดสิบแปด เสียง ซึ่งจะทำให้ภูมิใจไทยและกลุ่ม สิบหก มีสถานภาพใหม่ที่มั่นคงที่สุดที่ไม่มีใครจะสามารถตัดทิ้งได้เลย ข้อสังเกตที่ห้า พลังประชารัฐตามที่เป็นข่าว ร้อยตำรวจเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้กระทรวงเกรด เอ ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การที่พรรคเพื่อไทย หนึ่ง สูญเสียกระทรวงมหาดไทยเป็นเรื่องใหญ่มาก สอง สูญเสียกระทรวงพลังงานไปก็เรื่องใหญ่มาก ดีไม่ดีมีค่าไฟฟ้าค่าพลังงานอาจจะไม่ลงตามที่หาเสียงด้วย สาม สุดท้ายคือสูญเสียกระทรวงเกษตรที่เป็นรากหญ้าที่จะได้ครองเสียงประชาชน แล้วยังสูญเสียกระทรวงคมนาคมให้นายสุริยะ ซึ่งข้ามฟากมาจากพลังประชารัฐ พรรคเพื่อไทยไม่มีทางเลือก เพราะว่าคนที่ยืนข้างหลังพรรคพลังประชารัฐคือพลเอกประวิตรและน้องชาย คือพลตำรวจเอกพัชรวาท สองพี่น้องนั้นมีอำนาจบารมีสูงในองค์กรอิสระทั้งหลาย ที่สำคัญคือปปช.เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องประนีประนอมในจุดนี้ ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็เป็นนักการเมืองที่เก๋าเกม กลุ่มต่างๆในพรรคพลังประชารัฐมีอยู่ เก้า กลุ่ม แต่ร้อยเอกธรรมนัสรวบอำนาจ โดยเอาตัวเองเป็นประธานวิปและเข้าไปเจรจาในนามพลเอกประวิตร พอพรรคเพื่อไทยแสดงเจตนาที่จะไม่เอาพลเอกประวิตรเข้ามา คนแรกที่ยืนอยู่หัวแถวที่พร้อมจะรับใช้พรรคเพื่อไทยก็คือร้อยเอกธรรมนัส ด้วยเหตุนี้ร้อยเอกธรรมนัสจึงมีโอกาสได้นั่งกระทรวงเกรด เอ ด้วยเหตุนี้การจัดครม.รอบนี้คนที่แพ้ตัวจริงคือเพื่อไทย แต่ก็น่าจะเป็นการแพ้แค่ชั่วคราว เพราะเหตุการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้คือ การให้นายเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี และสามารถกุมสภาพกระทรวงยุติธรรมเอาไว้ เพราะเกี่ยวพันกับความเป็นอยู่และอิสรภาพของนายทักษิณ เหตุผลสำคัญของการกุมสภาพกระทรวงยุติธรรมเอาไว้ให้ได้ ก็คือนายทักษิณชินวัตรที่ต้องคำพิพากษาโทษจำคุกอยู่ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตามข่าวก็คือ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เป็นลูกน้องเก่าของทักษิณ เพราะฉะนั้นเนรมิตได้ทุกอย่าง ดังนั้นตอนนี้เพื่อไทยไม่ขออย่างอื่น ขอให้ตั้งนายกได้ เป็นมิตรกับทุกคน รักษาเสถียรภาพ คุมกระทรวงยุติธรรม ส่วนกลาโหม พลเอกประยุทธ์จะคุมก็แล้วแต่ กระทรวงพลังงาน คมนาคม มหาดไทยเกษตร เสียไปหมดก็ไม่เป็นไร ข้อสังเกตที่หก ส่วนรวมไทยสร้างชาติที่ได้กระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรม เหมือนเป็นรางวัลตอบแทน ตั้งแต่ที่นายทักษิณชินวัตรกลับมานอนในโรงพยาบาลเรือนจำหนึ่งคืน แผนเดิมจะได้ออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ แต่กลัวกระแสสังคม ก็เลยเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลตำรวจ มีข่าววงในบอกว่าจริงๆแล้วดีลลับของนายทักษิณไม่ใช่พลเอกประวิตรแต่เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ตอนนั้นยังมีอำนาจตามกฎหมาย ถ้ายังจำกันได้ก่อนเลือกตั้งวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทักษิณชินวัตรทวิตข้อความว่า ไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพรรคเพื่อไทย ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายและวันที่ผมกลับยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์อยู่ ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเองด้วยความรักผูกพันกับครอบครัวแผ่นดินเกิดและเจ้านายของเรา ซึ่งมีการวิเคราะห์ไว้อย่างมีเหตุผลว่าเป็นไปได้ว่าพลเอกประยุทธ์ในเวลานั้นมีข้อตกลงกับทักษิณว่าต้องกลับมาช่วยกันปกป้องสถาบันและเป็นเกราะป้องกันคนก้าวไกลที่จ้องจะล้มสถาบัน จึงเป็นที่มาของสวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนโหวตให้นายเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยภายใต้ข้อตกลงคือ นายทักษิณได้กลับเข้าบ้านเข้าโรงพยาบาล ภายใต้ข้อตกลงคือ นายทักษิณได้กลับบ้านเข้าโรงพยาบาลเรือนจำหนึ่งคืนแล้วออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลข้างนอกและยื้อยาวไม่กลับคุกรออภัยโทษไม่ต้องใส่ชุดนักโทษไม่ต้องกล้อนผมโดยให้ครอบครัวทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษและพลเอกประยุทธ์ทำหนังสือเห็นด้วยไม่คัดค้านประกอบคำวินิจฉัย จากนั้นนอนรักษาตัวด้วยโรคประจำตัวที่โรงพยาบาลยาวไปจนครบกำหนดพักโทษ ปัญหาตอนนี้คือเมื่อกระทรวงสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงหลุดไปหมดจากนี้นายทักษิณจะเจอสภาพปั่นป่วนภายในพรรคเพื่อไทยสสอีสานเกือบทั้งชุดไม่พอใจมากที่ยกกระทรวงสำคัญให้พรรคอื่นแล้วกลุ่มของตัวเองไม่ได้อะไรเลย เพราะเมื่อกระทรวงเกรด เอ ไปหมดในพรรคมีโอกาสขัดแย้งกันรุนแรงดังนั้นเชื่อว่าหลังจากรัฐบาลเดินไปสักพักไม่เกินปีต้องมีการปรับครม.อย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้ถือเป็นเรื่องเกินเลยไป ที่มีการตั้งฉายาคณะรัฐมนตรีชุดนี้ว่าเป็นครม.เพื่อพ่อโดยพ่อ ในที่นี้ก็หมายถึงพ่อของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็คือนายทักษิณชินวัตรนั่นเอง สรุปครม.ชุดนี้เป็นช่วงการต่อรองระหว่างนายทักษิณกับกลุ่มอำนาจเก่านำโดยพลเอกประยุทธ์ซึ่งจริงๆแล้วหากวิเคราะห์อย่างถึงที่สุดนายทักษิณถือไพ่เหนือกว่าอำนาจเก่าแต่นายทักษิณทำพลาดเสียเอง อำนาจเก่ากลัวก้าวไกลอยู่แล้วถึงอย่างไรเพื่อไทยมีอำนาจต่อรองอยู่แล้วจากการเป็นพรรคอันดับสองมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงหากสายอำนาจเก่าไม่โหวตให้นายเศรษฐานายอนุทินก็คงไม่กล้าขึ้นมาเป็นนายกเพราะถ้าขึ้นมาพรรคเพื่อไทยก็อาจเอามีดจ่อหลังอยู่ไม่ไว้วางใจว่าจะหักหลังเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นท่านนายทักษิณยอมเสียสละตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกยอมลดอัตราตัวเองทรมานตัวเองให้ได้อำนาจเก่าจะทำอะไรนายทักษิณไม่ได้เลย สถานการณ์ตอนนี้แต่ละพรรคต่างก็มีเชือกคล้องคอกันและกัน ภูมิใจไทยโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบ ก็โดนนายสุริยะเอาเชือกคล้องคอ เพราะหลายโครงการสามารถขุดคุ้ยขึ้นมาใหม่ได้ พลเอกประวิตร พลเอกพัชรวาทคล้องคอนายทักษิณด้วยองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ พลเอกประยุทธ์คล้องคอนายทักษิณด้วยการที่นายทักษิณหวังพึ่งพาการประสานในขบวนการอภัยโทษ ตู่ป้อมป๊อกก็ถูกคล้อง เพราะเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลก็พร้อมแฉเรื่องราวต่างๆ ระหว่างที่อยู่ในอำนาจของสามปอได้หมด ภูมิใจไทยก็ถูกเพื่อไทยคล้อง เพราะคมนาคมโดนดึงไปคุม แต่ขณะเดียวกัน ภูมิใจไทยก็คล้องเพื่อไทยด้วยจำนวนเสียง เจ็ดสิบเอ็ด เสียง พร้อมทั้งคุมงานด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ สถานการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะนายทักษิณไม่ลดอัตราตัวเอง ไม่ยอมอดทน ทรมานตัวเองในคุก ในที่สุดแล้ว นายทักษิณก็ยังเป็นปัญหาของแผ่นดินเหมือนเดิม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ